ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Dead Trigger 2 part ที่ 2 กันเลยนะครับ ก็หลังจาก part แรกนะครับ ที่ขับรถหนีมานะครับ ก็เรามาต่อเลยนะครับ โอเค เริ่ม เราไม่เริ่ม อะไรอะ มีซ่อมด้วย อ๋อ ยารักษา แบ็ค โอ้มีบ้านด้วยเวย เฮ้ยเอามา โอเค เฮ้ย ประเทศไทยนี่ประเทศไทยอยู่นี่ เฮ้ย จะดูประเทศไทยอ่ะ ไปประเทศไทยได้ปะ โอเคนะครับ โหย อินโทร เพลงก็มัน โอ้โห เกาะเชี่ยเชี่ยนะครับ เกาะเล็กๆนะครับ นี่ไทยอยู่ตรงนู้นเลย ขวามือเห็นไหม อ๋อ มัน สหรัฐอเมริกา โอเค เฮ้ เพ เริ่มได้ โอ้ซอมบี้เยอะแยะเลย เฮ้ย แล้วเรามีเพื่อนไหมวะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะ คงมัน โอเค ก็มันอยู่นะ จะแค่ได้จบเลยแล้วกันเกมเนี้ย Dead Trigger 2 มาแล้ว หน้าจอมืด อุ้ย
What do we have here? Enter the world of pain.
เข้าทางนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โหย มาถึงก็เจอเลย มาถึงก็เจอเลย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ มีวิวัฒนาการใส่หน้ากากนะครับ พวกนี้มีวิวัฒนาการนะครับ มีวิวัฒนาการเหรอ ฮะ วิวัฒนาการเหรอ มา หัวแตก หุยหุยเหี้ยตกใจ ไอ้สัส ต้องไปจ่อยิงใกล้ๆ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยหนึ่งไอ้เหี้ยแม่ง อยู่หลังกูไอ้สัตว์ตกใจหมด อ๋อมันจะมีอันนี้บอกอยู่ว่ามันอยู่ทางไหน ไอ้หัวกะโหลกอ่ะนี่อ่ะ นี่รถ ตอนนี้กระสุนเหลือ28กระสุนในลำเหลือ10โอเคไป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  เฮ้ยจะน่าอย่าเพิ่งรีโหลดว่ะ จะน่าอย่าเพิ่งฮิว ไปทางนู้นก่อนแล้วกัน ทางนี้โอ้ยหัน ไอ้เหี้ย โอ้โหนั่งแดกเหรอ ไม่ชวนมั้งเลยพวกเหี้ยนี่ ไม่ชวนกูมั้งเลย
Ooh, that was gross.
เฮ้ยขึ้นบนไดโอ โอ้โห กูเห็นมุดมา เลี้ยวซ้าย ขวามาไหม โอ้โหนี่อ่ะ โอเคไปต่อ ไอ้เหี้ยรถจะชนกู
Ah, there you are.
โอเค ผ่านแล้วครับ โอเคตบมือตบมือ ตบมือตบมือ โอเค ได้ตังค์400เริ่ม เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อมัน แขนมันกี่นาทีละ รีบลง แค่ part 2ก็พอแล้วมั้ง คนดูดูไม่ทัน มึงพูดเหี้ยแล้ววะของ yes เราได้ โอเค yes 1,000เรามี2,000นะซื้อ โอเค แบ็ค อะไรอะ ชื่อ name เขียนชื่อไดมอนด์แล้วกัน นี่ T N O N T I T S A P N O N ก็ เขียนว่าซาโบก็พอซาโบทีวี S A B O TV โอเคสิ้นสุด อะไรอ่ะ NONTSAPNON รหัสผ่านนะ TNONTSAPNON 092929 รหัสอะไรดีวะ TNONTSAPNON 09292975 ไม่เฟลไม่เฟลเอาใหม่ใหม่ ก็ TNONTSAPNON 0929297514 ไม่ได้อีก 0929297514 โอ้ยชิบหาย โอเคเดี๋ยวผมตัด part ตอนทำได้เลย ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็โอเคได้ของ โอเค แป๊บนึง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  โอ้ แบ็คเริ่ม โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ โอเค เริ่ม โอเคโอเคลบลบลบไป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 อะไรเนี่ย การจราจรอุ้ยปวดเยี่ยว โอ้ปะจะปะไม่ใส่รหัสผ่านและ อีเมลนะตอนแรกผมก็งงเฮ้ยทำไมใส่แล้วแม่งไม่ได้วะ อ๋อพออ่านดูอีกทีกูเข้าใจแล้ว แม่งให้ใส่ล่างให้ใส่บนให้ใส่ซ้ายให้ใส่ขวา เยอะแยะไปหมด เปลี่ยนอัน เปลี่ยน โอเค มันบอกว่ากูใช้ปืนนี้ เฮ้ยฮอ เฮ้ยอีอ้วนอีอ้วนอีอ้วน เดี๋ยวเร็วเร็วกู เฮ้ยเฮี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 ย ตัวเฮียอะไรวะ
Next one.
โอ้ไม่งั้นไปทางนี้ได้ โอเครีโหลด เดินลงไป โอเค แล้วขวา นี่เป้าหมายอยู่ข้างหน้า อะไรมันให้กูทำอะไรเนี่ย คุณ ขวา ยิงยิงยิง กูสู้กูสู้
Lock and load.
มันบอกมึงกะโหลก กูล้อเล่นนะเว้ย ไม่ได้กูล้อเล่นโอ้ย เฮีย reload แล้ว reload ซ้าย โอเค วิ่งไม่ได้เหรอ โอเค ผี เฮ้ยไม่ใช่ผีสัตว์ ผีเหี้ยวิ่งเร็วชิบหาย
You're the rescue team? Come on. No problem. Let's make a run for it.
ตามฉันมา ฉันจะพาไปดูที่
Thanks.
Cover me. Cover me. Help.
เฮ้ยเฮียแม็กหมดไอ้เฮียเดี๋ยวเพื่อนกูตาย เพื่อนรอก่อนเด้ รอกูก่อน
Feel free to stock up on ammo.
ไอ้นี่มาเลยมึง
Let's move.
Let's move. Let's move. กูสู้กูสู้กูสู้ ไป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 เร็วเร็วเฮ้ยไอ้เหี้ยหน้ามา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  หน้ามา เร็ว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  go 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 ไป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  เหี้ยแบตจะหมด แบ็ค โอเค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  reload
All right, we've made it. Thanks.
เสร็จแล้วนะครับ ก็ สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิม